เมื่อก่อนเราเลี้ยงหมูไง
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลิกเลี้ยงหมูก็ทำโรงรถเก่า
เป็นโกดัง อาหารหมู
อ๋อครับ
ทำเป็นโรงรถ
เราไปลงรถ
ดูที่ใช้ได้ไหมบ่ออ่ะ
หนูดุไม่ดุมันขึ้นอยู่กับคนจับนะครับ
เออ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 
มาค้ำมาคูณกันนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยววางก่อนนะอันนี้นะ
เออ
ถ้าหนูมันดุ เราพยายามจับไปปลายตรงนี้นะครับแต่อย่าไปปลายมากประมาณนี้
เดี๋ยวหลุดปลายมันหลุด
ครับผม ถ้าเขาดิ้นก็คือให้หาอะไรให้เขาเกาะก็คือหาที่เกาะให้เขาจะได้หยุดดิ้นอันนี้ก็ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย
เออเออ
อย่านะอย่านะ
มันไหม เอาใส่บ่อเลยครับใส่บ่อ
เอาใส่บ่อสิ มาให้รวยมาให้รวย
เออ เออเอาละ
มาให้รวย
อีกสักตัวก็ได้ครับหรือ2-3ตัวก็ได้อะไรนะ3ตัวไหม
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับตัวผู้ดูออกไหมครับ
ฮะ
ดูไม่ออกหรอกโอ้ดูไม่เป็น
ดูออกไหม
เออ
ดูตัวผู้
นี่ตัวผู้มาเมื่อกี้ตัวเมียเหรอ
ผู้มีใคร
ตัวผู้ครับตัวผู้เอาตัวผู้ก่อน
อ๋อตัวผู้อยู่ก่อน
มาย่าอุ้ม
เอาปิดไหม
ไม่ครับไม่ต้องปิดเลย
เออมุดเลยเว้ย
ใส่ฟางแล้วไม่สวน
อ๋ออันนี้ตัวผู้ก่อน
ใช่ครับตัวผู้ก่อน ตัวผู้มองออกครับ
ปลาทูดูดิ
มันจะ มี รู้
อ๋อรู้เนาะ มือนี่แค่อาจจะที่บัวต่อไปอาจจะเป็นรอยแล้วขยายในแถวนี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะ ก็เห็นดีด้วยใช่ไหมครับเห็นให้เป็นแบบไหนนะครับตะกี้ก็เห็นเนี่ย โอ้น้องมาสอนเนี่ยโรงเรียนเนาะโรงเรียนพอไม่อย่างธรรมดาใช่เนาะเลี้ยงไม่ได้ลูกแต่ผมมาดูฝั่งนี้แล้วเลี้ยงแค่2 เดือนก็ได้ลูกแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม นานหรือเปล่านะ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับนอกมือนี้กะของหนูนาเล็กฟาร์มนะครับมาส่งหนูครับผม มาส่งหนูพี่หลาครับทั้ง สิงห์บุรีพี่นะครับสิงห์บุรี มาส่ง90กว่าตัวนะครับพร้อมผสม90กว่าตัวแล้วก็หนูน้อยอีก50กว่าตัวนะครับเนาะ หนูน้อยอีก50กว่าตัว ก็ บ่ไกลปานใดครับพอมาได้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับเพราะว่าของผมเป็น โรงเก็บของนะครับโรงเก็บของเก่า
ผมมาบ้านหมี่เนี่ยเพราะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ผมมานี่แหละผมเลี้ยวไปฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนั้น
ไอ้ละ ไอ้พูดสะพานแล้วพูดสะพานแล้ว
ทางทุ่งนู่น
ผมอยู่คนละฝั่งตรงนู้นไงครับอยู่คนละฝั่งนู้นไง ผมก็ว่ามันไม่มีทางเลี้ยวนะ
นะครับ แต่มาบ้านหมี่นี่
จ้าสวัสดีจ้า
อยู่เนี่ยเลย
แหมบ้านเราหลังเล็กเดี๋ยวรวยหนูสร้างใหญ่ๆจะได้หาง่าย
ผมไม่ได้มองหลังนี้เลยพอผมเลี้ยวไปฝั่งนั้นแล้วมันไม่มีหลังแบบนี้ไงครับ
ๆใช่ไม่มีไม่มี
สามชั้นไง
แต่ใจเย็นใจเย็น
เองอ่ะ
ครับ
ขับเคลื่อนไปเอาอย่าไปแย่รถเขา
มีสองผัวเมียโทรหาไง อยู่หัวไผ่เปล่า
อยู่ชื่ออยู่ใช้นาทอยู่ใช้นาท
โอ้ ถึงว่า
อยู่ใช้นาท
เห็นหน้า
ผม ลืมครับเมมเบอร์เขาผิด
เออมาเมมเบอร์เราเปล่า
ใช่ครับเมมเบอร์เขาผิด
แสดงว่าไม่รักกันจริงเนี่ย
โอ้ถ้ามาบ้าน เอ๊ะ ถ้ามาบ้านมีมาโคกสำโรงนี่ก็ใกล้
ใช่มา
อ๋อ
ใกล้ไม่ต้องออกไปนู่น
ไม่ต้องออกมาจริง
เอาผมประมาณนี่แหละมา
ด่านคุณทศ
บ้านหมี่บ้านหมี่นี่แหละดันคุณทศบ้านหมี่
เออ
ด่านคุณทศ
ตีออกทางนี้มันทางลัด
ตาหลวงมาเลย
ครับอันนี้เป็นอะไรก่อนครับนี่
เมื่อก่อนเราเลี้ยงหมูไง
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลิกเลี้ยงหมูก็ทำโรงรถเก่า
เป็นโกดัง อาหารหมู
อ๋อครับ
ทำเป็นโรงรถ
เราไปลงรถ
อยู่ที่ใช้ได้ไหมบ่ออ่ะ
พี่ซื้อเหรอครับ โอ้เอาฝามา
ขามาลอง
คนซื้อพื้นดินน่ะซื้อลงรถ
บ่อนั้นทำไมไม่สนิท
ฮะ ดันไม่
อ้าว เขาขยับต่อออกไง
ดัน เออ
ดีจัง
ดัน
เดี๋ยวหนูหาย
ดันไม่เข้า แล้วก็ลืมดู
โอ้ยมีคางคกอยู่ไม่ได้ตายแล้วเลยเข้ามาได้
อ้าว
เข้าไปได้ไงนะ
ผอมเลยไม่ได้กินผอมเลย ดำดำดำหมดเลย
แล้วเข้ามาได้ไงนะ โอ้เดี๋ยวเห็นแล้วน่ะ
จับสิ ตาล เฮ้ย ไม่ได้ โอ้ย
เอ๊ะเข้ามาได้ไงวิ หนู
ลืม เดินยากหน่อยนึงเนาะ
นะ
เดินยากหน่อยนึง
ไม่เป็นไรหรอกพอเราใส่
อะไรก็เดินได้แล้ว
ก็จะเอาสามแถวมันก็ห่างจะได้มันมี
ไปแล้วก็แล้วกัน
ได้ลงน้อย
ผมก็แบบนี้แหละอยากได้บ่อเยอะ
เหรอ
อยากได้บ่อเยอะ
เรียกมาเยอะ
อยากได้บ่อเยอะ
ทีแรกจะเอาสามแถว
ครับ
เฮ้ย
จะได้ที่
อ้าวพอดันก็น้ำหลุดเดินเตะสาย
เตะสายดิ
เออ
ไม่ได้มัดไงล่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9เหรอครับ
ตรงนี้ไม่ได้มัดไว้เตะสายไป
นะ
ได้9ใช่ไหมได้9ได้10 1 2 3
มันสามต้องหกบ่ออ่ะ
9 9 4 3 6
36ทำเผื่อไว้ไง
ทำเผื่อ
ก็30หนูก็30เอา30กว่าอยู่แล้ว30 กว่า
เออ
เออ
หนูเล็กก็เอาไว้นั่นก่อนค่อยหาบ่อแยกออก
เอาใส่ไว้นี่ก่อน
นี่เขาจะทำตรงนี้นี่เตรียมเจาะพื้นไว้แล้วหนูเล็กอะ
เตรียมเจาะพื้นเดี๋ยวจะทำหนูขุนเนี่ย
เจาะทำไมครับเจาะทำไม
เจาะจะก่อไอ้นี่ไง ก่อแบบนี้เลี้ยงหนูเล็กอะ
อยู่นี่มันร้อนไหม มันร้อนไหมต้องถามว่ามันร้อนไหม
ไม่ค่อยร้อนนะ
ก็ร้อน
ร้อนไหมฤดูมันอ่ะร้อนไหมครับ
ร้อนร้อน
ร้อนฤดูหน้าร้อนแล้ว
เพราะว่าผมไปส่งหนูศรีสะเกษนะครับเขาล้อมสังกะสีแบบนี้แหละตายไปครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยแต่เราไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงขั้นนั้น
เรามีเดี๋ยวติดพัดลมมีเออ
อ๋อตาย
ไม่แล้วกันขโมย
เอาตายไปครึ่งหนึ่งแล้วเอาล้อมสังกะสีเนี่ยมันร้อนเมื่อกี้
เฮ้ยมา
เออ
เฮ้ยนี่เราเรียกเรื่องลมพัดกลางทุ่งด้วย
ไม่ละอุถึงอย่างนั้นหรอก
นะครับ
จ้ะ
ก็คือกลัวหน้านี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่กลัวหน้าร้อนไง
เออ
กลัวหน้าร้อน
เดี๋ยวจะติดพัดลม
แต่พัดลมหรอกไม่แล้วกลัวหายที่พื้นหลับบ้างอะไรมั่ง
อ๋อไอ้ตัดฟ้าเนี่ย ไอ้ตัดฟ้าเนี่ยเราตัดเพิ่มเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตัดฟ้าเนี่ยเอาสองลูกหนูก็ได้ครับหรือว่าจำสองครั้งอะไรประมาณเนี้ย
แคบไปใช่ไหม
มันแคบไปครับอันนี้ก็คือ
เออ
มันแคบ
จำครั้งเดียว
ก็คือมันเราทำไม่ระบายอากาศครับ
เออเออเออ
อันนี้มันอากาศไม่ผ่านนะผม
เขากลัวมันจะใหญ่ไงเลยต้องจำครั้ง
ไม่
เออ
เดียว
เป็นไรก็เราค่อยๆทำไปครับ
ค่อยไปลงไป
แต่กลางนี่ก็ลองหิน
ครับผมเราค่อยๆทำไปเนาะ
เออเออเออ
ก็ดูแบบนั้นเนี่ยที่บอกมาแล้วเนี่ยก็ทำตาม
ครับผม เดี๋ยวอันไหนแบบว่ามัน ทำแล้วเรามีปัญหาเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนนะเนาะ
ก็แนะนำด้วยสิจะได้ไม่ต้อง
เออเออ
เจอปัญหา
ถ้าเขาทำถูกแล้วครับแต่ก็คือนี่ก็คือเนาะ นี่ก็คือว่า ทางน้ำครับผมเนี่ยมาดูระบบน้ำของบ่อนี้ครับ ระบบน้ำบ่อนี้เนาะ แต่ทางน้ำถ้าน้ำเมื่อไหร่เยอะมันก็ไหลออกนะครับ มันไม่ใช่ว่าข้ามเพราะว่า
นี่
มันไม่ทิ้ง
มีก๊อกอยู่ด้านนั้น
มันมีอยู่ครับแต่มันมีไอ้เนี่ยมันมีรอยปูนที่ว่ามันไม่สนิทนะครับ
เออแต่ก็สุดรู้มี
แต่ไม่รู้ว่ามันจะไหลไปฝั่งนู้นไหมหรือว่ามันจะไหลย้อนมาบ่อนะครับ
ไม่ย้อนหรอกนี่ผมก็รู้เนี่ย
เพราะว่า ครับผม
ฉาบไว้
พกเดี๋ยวย่าเอา
เลียไว้หมดแล้ว
ครับ
เลียริมไว้แล้ว
ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเอง
ทำเองเนาะเดี๋ยวเอาหนูลงบ่อให้ก่อนเดี๋ยว
เออ
จะมาบอกวิธีทำสูบน้ำใหม่เนาะ
เออเออ
เดี๋ยวจะมาบอกวิธีสูบน้ำใหม่
ก็ผมว่าตอนแรกอาจจะทำริมให้ไปกินริม
กลัวเดินเตะหลุด
ครับ ก็
นี่กลับยุ่งยากใหญ่เลยอยู่กลาง
ทำกัน มันถามว่ามัน
มันหลุดเลยขึ้นมาเนี่ยก็
ชอบยากไง
เข้า เออ
ครับก็คือ เราดูจากเขาเนาะเพราะว่าเราดูจากเขาเรายังไม่มีประสบการณ์
อืม เออ
การที่ว่า ระบบมันเป็น อันนี้เนาะอันนี้เราเนี่ย อันเนี้ยถ้ามันกว้างขนาดนี้นะครับ มันกว้างขนาดเนี้ย เวลาหนูกินมันกินง่าย
อืม
มันจะไม่ค่อยกัดหนูเล่น
เออเออ
แต่ถ้ามันเวลามันแคบๆมันจะกินยากมันจะเล่นน้ำเป็นพิเศษ
เออเออ่
แต ถ้าขังแบบเนี้ยผมว่าอยู่ไม่นาน อยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ลุกแล้วมันหนูมันแทะนี่ครับต้องพัน ให้มันชิดตรงนี้เลย ถึงจะได้ เดี๋ยวผมพันให้ดูผมพันให้ดูแต่แล้วถ้าเราไม่อยากจะปล่อยก็ต้องใช้ลวดที่เส้นใหญ่กว่านี้
โอ้เบอร์12ซื้อมาแล้วนู่นยัดไม่ได้หรอก
อันนี้มันเป็นลวดขนาดเบอร์เล็กเกินไปถ้าเบอร์เล็กเกินไปบางทีมันจะทำให้จุกเร็วไปตรงเนี้ย มันจะมาแทะ
ในนั้นก็บอกให้เอาเบอร์12เอามาแล้วมันพันไม่ได้มันใหญ่
เหรอ
ใหญ่
ก็ต้องเอาไปเทียบดูครับแต่ก็คือถ้าตัวนี้มันทำง่ายครับแต่มันได้ซ่อมบ่อย ถ้าหนูมันเล่นมันก็อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณเนี้ย
เออน่ะเดี๋ยวดูไปดูไป เออ
<laughs> ดูก่อนนะ
ซื้อมาแล้วอันใหญ่อะเอาพันไม่ได้ไง
ครับผม
โน่นน่ะซื้อมาตั้ง2 กิโล
เราจะพูดอย่างนี้เนาะมีฟางไหมครับ ฟาง
มีแกบเอาแกบมาน่ะ
มีแกบเหรอ
แก่ฟาง
แกบเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวฟางไม่มีตรงนี้
ยังไงเพราะว่าหนูเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเอาใส่กันเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมมันเขาจะกัดหางกันไงข้างหลังกันไงก็เลยต้องเอาฟางใส่สักมุมนึงอย่างเงี้ยให้เขาซ่อนให้เขาแอบเขาไง แต่ก็เอาในกรงก่อนก็ได้แต่ ถ้ามันไม่พอยังไงก็ค่อยไปหามาให้เขานะครับไม่งั้นหนูมันจะกัดกัน
ฟางอัดเออ
เพราะว่าให้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
หาไม่ได้
หรือ2 อาทิตย์ให้เขาเป็นคล้ายๆกิ่งเดียวกันหรือเขาข้ามฟ้ากันก่อนเขาจะค่อยไม่ค่อยมีปัญหากัดกันเราค่อยทำความสะอาดเอาฟางออกแล้วนอกนั้นเราใส่แกบ
เออ
เราจะรวมหนูเราจะเอาหนูผสมพันธุ์แล้วก็เอาฟางใส่ก่อนเพราะว่าถ้าเขาไม่ยอมกันให้เขาซุกมุมนึงอะไรประมาณนี้
เออ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวเปิดฝาบ่อฝั่งนู้นแล้วเราเอาลงฝั่งนู้นก่อนเนาะ
เออเออ เอออารมณ์ไม่ได้ก่อนเออ
ฝั่งนู้น
เออเออเอา มาถึงที่แล้ว
ครับผม
<laughs> ถูกทางด้วยแล้วแหมวิ่งเข้าหลังบ้านเราอีกนี่ ปะโถ
เราก็นึกว่ามาทางสิงห์ไงนึกว่าสะพานกลางทุ่ง
เออ เราเรียกมาเอเชียนู่นเนาะ เอเชียมันเข้ายาก
ที่ว่าสะพานนึกว่าสะพานกลางทุ่งมัน
ครับ
เอ
นึก
อไม่พันก็อย่างว่า ขนาดนั้นก็
อันนี้เอาฟางใส่ก่อนเนาะ
เออเออ เอาลองก้นไปก่อน
โอ้โหช่วยเปิด เลื่อนลง
เอาแถวเรื่องนี้ก่อน
อืม เพราะว่า หนูเดินทางเนี่ยถ้าผมเอาหนูลงแล้วผมทิ้งฟางลงอย่างเงี้ยมันจะกระโดดสวนเพราะว่ามันตกใจ
โอ
มันจะเป็นแบบนั้นคือผ้มก็ต้องเอาฟางลงก่อน
เคล็ดลับอะเนาะ
เออเออ
เอาฟางลงเพราะว่าเราหย่อนหนูลงเขาก็จะมีที่แอบเขาก็ไปแอบเลย
เออ
แต่ถ้าเราไม่เอาลงเนี่ย
ไม่เคยเราไม่เคยก็จะเอาหนูลงก่อนอีก
เอาหนูลงก่อนเนี่ยเขาก็จะกระโดดสวนครับ
อืม
เออเออ
เพราะว่าหนูเนี่ยมันระแวงเพราะว่ามันตกใจครับ
เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆเนี่ยเนาะ ไม่ได้หรอก
อืมอืม
ออกมาตีอะไรเนี่ย
ผมออกมา3 ทุ่ม
โอ้โห
3-4 ทุ่มครับ
มาตีสี่
กลับเรื่อยๆใช่ไหม
ผมไม่รู้เส้นทางไงแต่ว่าผมดูแค่มันประมาณสัก300กว่าโล300-400 โลไง
อืม อืม
ผมมาถึงตี 2มั้งตี 2ตี 3นี่แหละครับถึงบ้านห้มี่
โอ
แล้วค่อยเอาแกบ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ทำความสะอาดออกครั้งแรกครับค่อยเอาแกบใส่นะ
จ้ะ
เพราะว่าเหตุผลที่เอาแกบใส่เพราะว่า ให้เขาซับกลิ่น
อืม
ซับกลิ่นซับขี้ซับเยี่ยวให้ของมันแห้งเลยครับให้มันชื้นไง
เออ
ถ้าใส่ฟางเนี่ยมันชื้นอยู่ตลอดครับแต่ถ้าใส่แกบ
มันซับไงมันดูด
มันจะดูดครับความชื้นจะหาย
เออเออ
อืม
ก็คือถ้าเราใส่แกบเราอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดบ่อยครับ
เออ แล้วเวลาหนูมีลูกแล้วทำความสะอาดยังไง
ก็คือ
ลูกเล็กอะ
จะไม่ทำช่วงแรกๆครับ
ช่วงแรกๆเล็กๆยังไม่ต้องทำอะเนาะ
ก็ช่วงแรกๆเล็กๆยังไม่ทำครับเขาขนดำประมาณสัก2-3
เออ
อาทิตย์ค่อยทำครับ
โอ้ หนูอย่าเอานิ้วไปแย่นะลูก หนูห่างๆครับ กำลังซน
กำลังซนเข้าไปกำลังซน
นั่นแหละ มียังอะน้องอะ ฮะมียังตัวเล็กเนี้ย
ยังครับ
ก็ยังไม่มีแฟน
ยังหาอยู่ครับ
ยังหาอยู่มาอยู่สิงห์บุรีไหมล่ะ ฮะ
เออยังแน่เว้ยยังโสด
อยู่สิงห์บุรีไหม
เออเป็นโสดยังแน่
แน่แน่แน่
เออเก่งเว้ย
เป็นโสดคล่องตัวดีนะ เนาะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ เออยัง
นี่ของลูกชายที่เขาไปทำงาน แน่แน่แน่ไปจับไม่ได้ลูก ง่ำนี้เลย
ห้ามเปิดเลย อันไหนวะเนี่ยมันเกินมาเอ๊ะ
เอาหลบหลบอาลูกหลบอา
อะไรครับ
ขวาอันนี้มันอยู่ไหน
อะไรเกินใช่ไหม
อ๋ออันนี้ ขวามันโอเคอันนี้ คู่นี้เออ
นี่มาขวางตรงนี้ลูกมาขวางอาเขา ขวางอาเขา
มาเดี๋ยวผมไปเปิดต่อก็ได้ครับเพราะว่า
เออ
เปิดทีละข้างมัน
เอาเปิดทีละข้างก่อนก็ได้เพราะว่า
อืมอืม
มันเดินยากเดี๋ยวมาจับหนูหย่อนบ่อให้ผมหน่อยผมหย่อนให้ มันประเดิมหนะครับประเดิมจับหนูหน่อย
อ๋อ
ประเดิมหน่อย
เออเออ
หย่อนบัวแรกก็ได้หรือว่าจะหย่อนทุกบัวก็ได้ครับ
เออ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  อืม เออ
หนูดุไม่ดุมันขึ้นอยู่กับคนจับนะครับ
เออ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 
มาค้ำมาคูณกันนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยววางก่อนนะครับอันนี้นะ
เออ
ถ้าหนูมันดุ เราพยายามจับไปปลายตรงนี้นะครับแต่อย่าปลายมากประมาณนี้
เดี๋ยวหลุดปลายมันหลุด
ครับผม ถ้าเขาดิ้น
อืม
ก็คือให้หาอะไรให้เขาเกาะก็คือหาที่เกาะให้เขา
เออเออ
เขาจะได้หยุดดิ้นอันนี้ก็ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย
อย่านะอย่านะ
มันนะ
อืม
เอาใส่บ่อเลยครับใส่บ่อ
เอาใส่บอดิ
เออเออ
มาให้รวยมาให้รวย
เออ เออเอาละ
เออมาให้รวย
อีกสักตัวก็ได้ครับหรือสองสามตัวก็ได้อะไรวะเนี่ยสามตัวไหม
อ่ะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับตัวผู้ดูออกไหมครับ
ฮะ
ดูไม่ออกหรอกโอ้ดูไม่เป็น
ดูออกไหม
เออ
ดูนี่ตัวผู้
นี่ตัวผู้
ผู้มีใคร
มาเมื่อกี้ตัวเมียเหรอ
ตัวผู้ครับตัวผู้
อ๋อ
เอาหย่อนตัวผู้ก่อน
อ๋อตัวผู้ยอก่อน
หย่อนตัวผู้ก่อน
มายะอุ้ย
เอาปิดไหม
ไม่ครับไม่ต้องปิดเลย
เออมุดเลยเว้ย
ใส่ฟางแล้วไม่สวนเออ
อ๋อนี่ตัวผู้ก่อน
ใช่ครับตัวผู้ก่อน ตัวผู้มองออกนะครับ
ปลาทูดูดิ
มันจะ มี รู้
เอารู้เนาะ
รู้อ่ะ อ่ะคุณใส่ฮะ
เอาเลยคุณหย่อนก็ได้
เออเออ
จะได้เร็ว
เออ นั่นจะได้เร็วขึ้นผมใส่ไปสามตัว
ครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนตัวผู้ให้ก่อนนะ
เออเออ
ว่าจะได้รู้ว่าตัวผู้มันครบก่อนไหม
เออเออจริง
ใส่มาคนละตรงนี่นะ
ใช่ครับใส่คนละกรงครับ
คนละกรง
ก็คือหนูมันยังไม่เคยเจอกันครับ
เออ เที่ยวทั่วไทยเลยนะ
ไปเที่ยวครับไปเที่ยว อย่างไประยองเมื่อกี้เนี่ยผม
เออ
เดินทางไกลมากผมก็ต้องไปพักผ่อนผมก็กลับมาผมก็เที่ยวชลบุรีอะไรลงมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงจริงจริง โอ้โหแต่ตอนนี้ฝนน้ำท่วมถนน
เหรอ
โอ้โหชนพัทยา
หนูยากทีนี้
อ๋อ
โอ้โอ้ ลงไปเองเว้ย เกินปะมันเกินปะ
มันมีสองตัวครับ
เออมีฟางก็ดีเหมือนกันเออมันก็
ซุกเลยครับฟางเนี่ยหนูจะซุกเลย
แล้วก็ใส่ตัวเมียสอง
เพื่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวป้าป่ามาโดนแล้วเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ย รักดินสอปู่มาเขียน
มาเดี๋ยวไปใส่หมดก่อนนะครับมันจะหมด
เออเออเออ
ดู
เลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ยแก
ยังครับ
ยังเหรอ โอ้
3 ปีครับ3 ปี
โอ้บิ๊กขนาดนี้นะ3 ปีอ่ะเฮ้ยบิ๊กแล้ว
ยังมือใหม่อยู่ครับยังมือใหม่อยู่3 ปี3จะเข้า4ครับ
เออเก่งแล้วเว้ย
ถือว่าเก่าแล้วถามสี่เนี่ย
โอ้ เรียกว่ามีสินค้าออกจำหน่ายได้แล้วอ่ะเฮ้ย ไม่เบาแล้ว
อ้าว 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 อ้าว
เออมาสิงห์บุรีถ้าออกทางโคกสำโรงเนี่ยอย่างนี้เธอเนี่ยใกล้
ใกล้ตรงเนี้ย อ้าว
กระเป๋าบอกก็วิ่งประจำเนี่ยไป นัดคนงาน
โอ้นะโอ้
ลงละ12 ตัว
โอ้
มันแล้วแต่บ่อครับ
เออ 12บ่อแล้ว
ไม่คือ สมมติว่าบ่อเนี้ยผมใส่15ตัวผมจะเอาเนื้อ3ตัวมันก็ได้12แต่ส่วนมากจะเหลือ15หรือเหลือ10แต่ละบ่อไง
เออเออเออ
เพราะว่ากรงเนี่ยมันเอามารวมกันไม่ได้ โอกาสที่มันจะกัดกันมันสูงไงครับ
อืม
จริงว่ะเราก็ซอยใช่อย่างนั้นก็ซอย
ซอยอีก
10 ซอย10
เผื่อเราห้องคลอดยังไงมันเปิดประตูถึงกันได้ไง
เออ
เดินฝั่งโน้นฝั่งนี้บอกตัวเองให้ซอย
อืมอืม อืมอืม
ไม่ได้ยากอะไรเราซอยเล็กๆอันนี้ก็ใหญ่ๆ
หรือตัวเมียมันเล็กกว่า
ตัวเมียเล็กกว่าครับ
ถึงว่า มองเก่งๆนู้นมันตัวเมียนู่นนู่นนู่น
ถ้าตัวเมียไม่เล็กกว่าตัวผู้มันจะทับไม่ได้
เออ
มันจะข่มไม่ได้ครับ
เออ น่ะ
ถ้าตัวเมียใหญ่กว่านี่ตัวส่วนมากตัวผู้ก็คือจะตายอดอาหารหรือมันโดนตัวเมียกัด
น่า
จะเป็นในรูปแบบนั้นครับ
เออเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวชนลูกนี่เดี๋ยวชนหน้าแตกอีก
อ๋อ อันนี้ใส่ตัวเมียตามไปเลย
ใช่ครับ
เออเออสองจะได้ครบ
จะทำสามแถวมันเสียดายที่เราสี่แถวเดินยากนิดนึง
ก็ลองดูครับผมก็เสียดายเหมือนกัน
เนาะจะได้ที่
เสียดาย
ผมก็เสียดายเหมือนกันผมก็จัดหนักเหมือนกันครับ
แต่ตรงนี้เน้นให้มันกว้างไง
เออเออเออ
ผมก็จัดแบบนี้เหมือนกันแหละแทบจะไม่มีที่เดินครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันจะลำบากเฉพาะเวลายกกรงเท่านั้นแหละครับยกกรง
เออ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 จริง
เดี๋ยวเวลาหนูขุนแล้วก็เอามาไว้ฝั่งนี้ไงมันจะง่าย
ครับ
ที่มันเยอะแต่มันไม่มีหลังคา เอาไว้เด่นๆก็กลัว
โอ้นี่
พวกจะมาจับไปกินทั้งหมด
เนอะ
ครับ
เออได้สอง
คนหามันเยอะนะเดี๋ยวนี้
คนหาเยอะคนขโมยก็เยอะเนาะ
นั่นแหละคนขโมยอะดิ
เนี่ย เนี่ยถึง
จะต้องมาทำในนี้ไง
ต้อง ให้มิดชิดจะดีกว่า
ครับ
อย่างว่าดูในเน็ตได้เขาทำในต้นไม้ห่างบ้านมันเขาไม่หายไงลิ
มันแล้วแต่พื้นที่ครับพื้นที่บางพื้นที่ก็คือเขา
เนาะ
ไม่รักกัน
เขาไม่
ไม่รักของกันอะไรประมาณเนี้ย
แถวนี้เราไม่ได้เลย
เออ ก็ดูบ้านชมพู่ที่มันตั้งระเกะระกะกันเนาะ
ครับ
ทั้งไอ้นั่นอ่ะ บึงการทางนู้นอ่ะ
ครับ
ไอ้ห่าวางไว้ตามป่าตามลุก โอ้
อย่าไปแย่นะลูกอย่าไปแย่
ไม่ ยังดียังมีเพื่อนคุยมาขับรถมา คนเดียวเหงา
คนเดียวไปไม่ค่อยได้ครับคนเดียวเนี่ย
ไม่มีเพื่อนคุย
มันขับรถไม่ค่อยได้มันเป็นง่วงๆที่อยากจะนอนอย่างเดียว
เดี๋ยวหลับเยี่ยมเยียนนั่นเลยมาหลังว่าเราไปชัยนาทไปอะไรเนี่ย
เอา
ครับ
น้ำมา
สิงห์บุรีก็วิ่งมาแวะนี่ได้
ว่า ขวดกระแช่ไว้ในตู้เย็นนั่นน่ะเอาแก้วมา
เดี๋ยวนี้เดือน8ใช่ไหมครับ เดือน7หรือเดือน8 เดือน8
เดือนแปด เดือนแปดเข้าภาษาแล้ว
ผมลืม
มั่นใจนะเนี่ย ฮะ
อะไรครับ
มั่นใจถึงได้โทรหา
ครับผม
ไม่เคยโทรหาใครเลยนะ
<laughs> ว่าผมก็จะรับยากนิดนึงครับ
รับยากอะสิอาศัยส่งไลน์ไว้
ถ้า ผมจะรับยากนิดนึงถ้าเป็นช่วงเช้านะแต่ถ้าช่วงบ่ายผมก็จะรับง่าย
ช่วงเช้าใส่นอนไม่ตื่นแต่บ้างเคยละโทรไปเช้า
ครับผม
เห็นไลน์ก็โทรไลน์กลับมาจะได้
ครับผม
มีอะไรปรึกษามั่ง
หนุ่มกินน้ำ
น้ำก่อน
น้ำเย็น โอ้ยตายด้วยเฮ้ยคล่องแคล่วว่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ตายคล่องแคล่วว่ะ โอ้ยเว้ยเนี่ยต่อไปต้องแก่ใหญ่เนี่ย
ใช่
<laughs> ก็แก่ใหญ่ก็ตัวใหญ่ใช่ไหม
เอาก็เห็นไปไหนก็อะไรชัยภูมิ
ครับก็ไปด้วยกันแหละครับ
เหรอ ในคลิปเห็นไปไหนไปด้วยกัน
แต่ช่วงนี้แยกวงครับช่วงนี้ส่งไม่ทันครับ
ส่งไม่ทันอ๋อ
โอ้ยนานอีก
แยกวงแล้วเราดังแล้วใช่ไหม
แยก ไม่ ไม่ไม่ไม่ก็คือช่วงนี้ต่างคนต่างส่ง
เขาก็ส่งเราก็ส่ง
ใช่ครับไม่ใช่ว่าแยกกันไปไหนหรอก
ใช่
อาทิตย์ส่งสัก3เที่ยวก็พอแล้ว
ผมส่งทุกวัน
ลง
ไปคนละจังหวัดนะครับมันก็เลยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
อืม
ว่าส่งทุกวัน
ส่งทุกวันครับแต่คนละจังหวัด ไปกลับไปกลับไงมันก็เลยไปไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ใช่ดิ
ไปผูกมัดอะไรขายให้ใครได้ราคาสูงกว่าก็ขายนะครับ
ไม่ขายให้ใครอยู่แล้วแหละเขา
มันไม่แน่นะครับเผื่อผมให้โลละ200เขาให้โลละ250เราก็ต้องขายโลละ250อยู่
ว่า200มาเอาเถอะ <laughs> สักพักเอาไหม
ไหนซื้อให้ถูกคือเขาไว้เนี่ย
ครับ
เออ